ไปแล้วเดี๋ยวมา
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะเนี่ยนะคะน้องอุ้มนะคะก็เริ่มสอนแล้วนะคะแม่ทินพอจะเป็นไหมเนี่ยพวกเราเป็นนักเรียนนะคะวันนี้
ครับ สาธิตให้ดูก็ได้ไม่เป็นนักเรียนก็ได้ครับ
นี่น้องน้องอุ้มก็มาสาธิตให้ดูนะคะ
ผมจะทำเป็นอย่างนี้ สอดมาด้านนี้
อ่ะ
ขวากลับไปซ้าย แล้วก็พันขึ้นมาครับ แล้วก็สอด
มดแดงเยอะจังเลยเนาะ
สอดเส้นสองเส้น
มาดูพี่เฟื่อง
ก็ดึงจนสุดได้เลยครับ
โอ้โหสุดได้เลยอันนี้ตัดตัดเชือก อ่าจำกัดไหมคะว่าความยาวเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ก็สาเหตุที่ผมไม่เอ่อ ไม่ได้เช็คเป็นเซนติเมตรก็คือกะประมาณวงรอบเอ่อ
อืม อ๋อ
เอ่อที่ผมนับไปด้วยแล้วก็วงไปด้วยนะครับ
ค่ะ
คือมันเป็นการคาดคะเนว่าจะใช้เอ่อเชือกประมาณเท่าไหร่ส่วนมากก็ให้มันเหลือนิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเอาจนสุดได้เลยก็คือมันมันจะยุ่งเหยิงกันไปใหญ่อะไรประมาณเนี้ย
อืม วันนี้แม่ถิ่นก็จะเป็นนักเรียนนะคะเป็นนักเรียนหนึ่งวันนะคะ
สอด มาด้านนี้แล้วก็
แต่ว่าเรียนแล้วเราจะทำได้หรือไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งนะคะ
เป็นอีกเรื่องหนึ่ง <laughs>
ใช่ ถ้าทางยากเหมือนกันนะแม่ถิ่น แต่ว่ามันมัน ในการทำอ่ะมันเขาเรียกว่าอะไรนะเชือกมัน
ไม่ต้องดูถ้าเรียนเราต้องลงมือทำเลยแบบ
เออ แต่แต่เชือกพวกนี้มันจะมันจะเจ็บเนาะเวลาเราดึงเนาะ
เอาไปพร้อมกันเลย
ครับ
นี่นะคะ
นี่เรา
น้องอุ้มเจ็บมือไหมคะทำไมไม่ใส่ถุงมือคะน้องอุ้ม
เราดูเฉยๆนี่น่ะ
อธิบายยากครับในอาการเจ็บ
อืม เพราะพี่เคยมัดอะไรนะ
เพราะว่าขนาดลูกหมูตัดเท้าก็
ตอนนั้นน่ะ
เส้นเอ็นขาดสามเส้นก็
ว้าย
มือเอ่อมือหนีบแผลไว้แล้วก็ ให้สั่งคนนั้นคนนี้เอาทำนั่นนี่
อืมน้องอุ้มเวลาทำงานพวกนี้สมมุติว่าใช้กับอุปกรณ์พวกในการตัดเหล็กตัดอะไร น้องอุ้มต้องใส่ไอ้นี่นะต้องใส่รองเท้าผ้าใบนะ
อะไรครับ ครับ <laughs>
ใช่ หรือไม่งั้นรองเท้าบูทก็ได้ นี่นะคะก็ฝีมือน้องอุ้มนะคะตอนนี้ก็
ก็ดูไปเรื่อยๆครับ
เริ่ม
มันจะเป็นสเต็ปเดิมๆซ้ำๆไปเรื่อยๆนะครับ
อืมนี่นะคะน้องอุ้มก็ทำการมัดแล้วนะคะ
ถ้าเริ่มต้นอันที่หนึ่งที่สองที่สามได้แล้วก็
ไม่ยากใช่ไหมคะ
ไม่ยากครับ
โอ้ก็ดูนะคะก็นั่นแหละที่ประดับสวนนะคะ
อยู่ที่ ลองได้ไหมอะไรประมาณนี้
ก็ฝีมือน้องอุ้มทั้งนั้นเลยนะคะฝีมือน้องอุ้มนะคะแล้วก็ซุ้มนี้ด้วยนะคะเพื่อให้ทำคอนเทนต์ได้ถ่ายภาพนะคะก็เป็นฝีมือน้องอุ้มแม้แต่กระทั่งสะพานนะคะน้องอุ้มก็ทำมาให้เพื่อให้พี่ๆได้ทำคอนเทนต์กันแต่วันนี้น้องอุ้มก็มาหานักเรียนแล้วก็ตอนนี้นักเรียนก็กำลังนั่ง
นั่งอยู่
ดูนะคะสนใจนะคะแม่ถินสนใจนะคะเนาะแต่สำหรับเฟื่องเองคง บอกตรงๆนะคะแบบ โอ้เห็นเชือกก็ถอยเลยนะคะเพราะว่าเชือกนี้มัดแล้วจะเจ็บนะคะเจ็บมือนะคะนี่น้องอุ้มก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ นี่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วหนึ่งอันนะคะ แล้วก็ไว้ไปประดับสวนนะคะ ไว้ประดับสวนเพื่ออ่าให้พวกเราได้ถ่ายคลิปกันนะคะ
บางคนไม่เข้าใจนะว่าทำไมอุ้มขายแพงจัง
อ๋อ น้องอุ้มทำขายด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> ครับทำขายด้วยครับ
ขายอันเท่าไหร่คะ
อ่ามัดหนึ่งสามร้อยห้าสิบครับ
โอ้มัดหนึ่งมีกี่อันคะ
มัดหนึ่งมีห้าอันครับ ความยาวห้าสิบเซนติเมตร มันก็ต้องได้นั่งถักคือหนึ่งอย่างเร็วสุดก็ได้แปดอัน
เอากับนายนี่แหละนายผู้บรรยายเก่ง
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน
วันนี้มาสาธิต
นะครับ
มัดหนึ่ง
หรือใครอยากลอง
มัดหนึ่งสามร้อยห้าสิบก็ถือว่าไม่แพงนะคะ
มาถึงแล้วเจอพี่อุ้มกำลัง
เนาะ เพราะว่าไม่แพงนะคะ เพราะว่าราคา
นั่งงมงมซาวๆทำอะไร
ในการทำเนาะ
กำลังสาธิต
อันนี้คืออะไรครับนี่
อ๋อ การถักเชือกใส่รั้วไม้ไผ่
นี่นะคะ
ตอนแรกเราทำรั้วไม้ไผ่มาด้วยลูกแม็กแล้ว
นี่นะคะก็ในการทำนะคะก็
ด้วยลูกแม็กแล้วก็คือ
ดูนะคะ
ทำใส่ลูกแม็กแล้ว
นี่นะคะก็ทำให้เราแบบ
ครับ
แล้ว
เป็น
ทำไมถึงว่าแพงไม่แพงนะคะ
ทำไมต้องมาใส่เชือกอีกครับ
เอฟ ซี
ให้มันด
สามร้อยห้าสิบ
ู
สวยงาม
กว่า
สวยงามด้วยให้มัน
กว่าจะต้องมาผ่าไม้ไผ่นะคะแล้วกว่าจะมาเย็บนะคะเขาเรียกว่าใช้แม็กยิง
ให้มันเอ่อได้สไตล์ของ ชิ้นงานของเราด้วยอะไรประมาณ
โอ
นะคะ
นี้ครับ ส่วน
ใช้แม็
้
มากมันจะเป็นเอ่อรั้วที่เป็นไม้เอ่อ
กยิงกว่าจะได้นะคะ แล้วก็กว่าจะ อ่าผูกเชือกแบบนี้นะคะ
ไม้เบญจพรรณหรือไม้
อืม
นี่กว่าจะผูกเชือกแบบนี้
อะไรผมไม่แน่ใจแต่ว่าผมถนัดแต่ไม้ไผ่
มันก็เลยทำให้ดูเหมือนว่าราคาสูงขึ้นนะคะ
ก็เลย ครับ สูง
สามร้อยห้าสิบ
อืม
ขึ้นแล้วก็ดูสวยขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ
ไม่แพงนะคะงานฝีมือ เนาะ
โอ
งาน
้
บางทีลูกค้าก็
handmade นะคะเนาะก็
ถ้าเกิดลูกค้าบอกว่าอยากได้แบบเป็นพ่นสีได้ไหมเนี่ย
ไม่ไม่แพงนะคะเพราะฉะนั้นก็ ท่านใดอยากเอา
พ่นสีนะครับ
เออใส่สีกระป๋องพ่นไปเลยอย่างเงี้ย
ไปประดับสวนนะคะ ก็สามารถ
สี
อ๋อ
บอก
เขียวสีเหลืองสลับกันอย่างเงี้ย
เบอร์โทรติดต่อเบอร์โทร
น่าจะได้อยู่นะ
ก็
ได้นะคะ
แล้วแต่ลูกค้าสั่งแต่ราคาอาจจะเพิ่ม
นี่นะคะ
เครื่องมือผมไม่มี
อ่ะน้องอุ้ม อ่ะน้องอุ้มขอขอ
ซื้อสีป๋องไง มาพ่นเลย
อ๋อสีสเปร
อนุญาตนะคะ น้องอุ้ม
ย์มัน
หรือไม่ก็สีแบบทาน่ะ
นี่
เออ ถ้าทาสีนะได้แต่ถ้าเป็นพ่นนะเอ่อไม่มีกาพ่นสีครับ
นี่นะคะ น้องอุ้ม ถ้าเกิดว่า เอฟ ซี นะคะ อยากจะติดต่อนะคะ ก็บอกเบอร์โทรได้นะคะเบอร์โทรอะไรจำได้ไหม
เอาเป็นเบอร์ของคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่งเก้าห้าสี่สองแปดหกห้าครับ
อ่ะทวนค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่งเก้าห้าสี่สองแปดหกห้า
ค่ะ นี่นะคะ
ถ้าจะเป็นดีที่สุดก็คือติดต่อผ่านยูทูบเบอร์ เพราะว่าช่วยกันให้ได้คอนเทนต์ด้วย
อ๋อ อ๋อ ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ก็ให้ เอฟ ซี ติดต่อโดยตรงเลยนะคะ
ครับใช่ใช่
นี่นะคะ
เพราะว่าเอ่อ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ถ้าติดต่อผมไปเดี๋ยวก็อด
ก็อย่าลืมนะคะ
คอนเทนต์เผื่อจะมีคนซื้อสัก
ทีพี Coffee ที
ชิ้นชุดหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับ
พี Skin ในนามช่องเฟื่องบุญชูชาแนลนะคะขอบคุณนะคะ
ก็สามารถสร้างคอนเทนต์ได้อีกทีนึง
สวัสดีนะคะ
วันนี้
ขอบคุณค่ะ